<pus> เอาละครับเดี๋ยวเราคุยกับพี่วินเนตต่ออีกยกนึงครับพี่วินเนตของพี่วินเนเนี่ยแปลงนี้อายุสมเดือนเนาะที่เราขุด<อ>ด,ดูกันเมื่อกี้<อ>น,นะครับเดี๋ยวดูหัวอีกทีหนึง่งดูหัวอีกทีหนึง่งนะครับอตอนนี้แดดเปรี้ยงๆเลยนะนะครับช่วงช่วงบ่ายบ่ายสองเองตอนนี้นะครับแต่ว่ามันมีของคุณลุงข้างๆแกนี่ครับอายุ4เดือนอ่าคุณลองดูดีๆนะนะครับอ่ะพี่วินเนชี้ของพี่วินเนตสามเดือน อันนี้สี่เดือนอาจจะช้าสามเดือนนะครับสี่เดือนนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้โฟทีนะครับเมื่อกี้ของเราใช้โฟทีเป็นอย่างนี้ฮะมาดูครับไม่ได้ใช้โฟทีฮะก็มีหัวเหมือนกันนะแต่ของเราไปไกลกว่าละของเราไปไกลกว่าละนะครับอ่า,อาขออนุญาตดึงใบออกนิดนึงอ่ามามาเปรียบเทียบกับท่อนเปรียบเทียบ จะเทียบให้ดูนะว่ามันมันประมาณมันประมาณท่อนทันมันนะครับนะครับซึ่งมันแตกต่างจากของเราอย่างชัดเจนเนาะโอเคอ่ะอย่างนี้แต่ใบพอใช้แล้วมันไม่เหี่ยวมันโดนแดดแล้วใบมันไม่เหี่ยวซึ่งต่างกับที่ไม่ได้ใช้พอโดนโดนแดดเนี่ยเขาว่าใบมันจะเหี่ยวแบบต้นมันจะเหี่ยวไปเลยแต่อันนี้มันจะสู้แดดเหมือนว่า มันมันทํางานอยู่ตลอดเวลานี่คือคุณสมบัติที่ผมมองแล้วว่าที่หลายคนมาบอกมองว่ามันดีนะครับเพราะให้ใหเกษตรกรแถวนี้ชาวบ้านแถวนี้จะมาดูตัวนี้ว่าเอ๊ะทำไมไม่เหี่ยวหลือเขาเหี่ยวกันให้น้ํากันแต่ของเราเนี่ยให้เหมือนกันครับแต่เขาเหมือนกันแต่ใบไม่เหี่ยวโอเคอมาดูของพี่พี่เน่ได้เลยเนาะครับนะครับโอเคขอบคุณมากเลยครับสุดยอดจริงๆครับสามเดือนกับสี่เดือนวัดกันไปเลยครับโอเคครับ